และก็เอาตรงๆนะมาถึงตรงนี้นะครับ เราน่าจะเป็นคนรีวิวคนแรกเลยนะฮะ
ห้องนี้เป็นห้องเดียวของทั้งวิลล่านะ ไม่มีเลขห้องเป็นของเจ้าของ
ถ้าอยากจะมาราคาเท่าไหร่ เกือบเกือบสามแสน
Daddy หายไปในวิลล่า หากันไม่เจอ
นี่คือชุดตรงโต๊ะอาหารนะครับ เก้าอี้เขาใช้เฟนดิเฉพาะเก้าอี้ก็ต้องมีล้านกว่าบาท
เปิดมาเนี่ยก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง และข้างหน้าคือ ocean view ทั้งหมดนะครับ พร้อมกับเรือยอชท์ที่จอดเรียงรายอยู่นะครับ ลงไปเลย ดูดิ bathtub เนี่ยขนาดใหญ่ลงมาได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าห้องนี้ยังไม่ใช่ master bedroom
สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่แดนเนรมิต และตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่จุดจุดหนึ่งนะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่าจุดชมวิวนะครับ แต่นี่คือ V Villa Phuket นะครับ โรงแรม ห้า ดาวที่เป็น ห้า ดาว Luxury ใหม่ล่าสุดของภูเก็ตครับ บอกเลยว่าเขามีแค่ สิบเก้า หลังเท่านั้นนะครับ และทุกหลังก็คือเป็น private pool villa ทั้งหมดนะครับ แต่ละหลังคือมี detail แล้วก็มีความ modern ผสมผสานนะครับ ถ้าเรามองเป็นแผนที่ภูเก็ตนะครับ ตรงนี้เราจะอยู่ที่อ่าวยนนะครับผม คืออยู่ตรงนี้ได้เห็นวิวที่เป็นโค้งเว้าเข้ามาตรงนี้ ซึ่งส่วนตัวมากๆ จะมีเรือยอชต์มาจอดอยู่ข้างหน้า และโดยเฉพาะช่วงนี้นะ ไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังตัวใช่ไหมครับ ที่นี่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็น service อีกหนึ่งโรงแรมที่เราจะไม่ต้องเจอใครเลยก็ได้ private สุดๆ จริงๆนะครับ และก็เอาตรงๆนะมาถึงตรงนี้นะครับ เราน่าจะเป็นคนรีวิวคนแรกเลยนะฮะ แต่เมื่อแดนเนรมิตมาถึงแล้วนะครับ เราจะมาแบบธรรมดาก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสุดยอดพูลวิลล่าที่มีหลังเดียวของที่นี่จะเป็นยังไง ไปดูกัน
และเราก็มาถึงนะครับห้องที่เราจะพักในทริปนี้นะครับ ห้องนี้เป็นพูลวิลล่าขนาดใหญ่สุดอย่างที่ผมบอกแล้วนะ ยังไม่เคยมีใครได้นอนเลยนะครับ ยกเว้นเจ้าของรีสอร์ทเท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะเป็นครอบครัวแรกที่มานอน ก็เลยต้องรีวิวให้ชาวแดนเนรมิตได้รู้กันครับไปเฮ้ย สังเกตไหมห้องนี้เป็นห้องเดียวของทั้งวิลล่านะ ไม่มีเลขห้อง ไม่ได้ถือฮวงจุ้ยไม่ได้ถืออะไร เป็นห้องที่ไม่ได้เปิดขายปกติครับ เป็นของเจ้าของก็เลยไม่แปะไว้ ลองดูกันว่าจะพิเศษแค่ไหน เฮ้ย นี่ยังไม่ว้าว นี่ยังไม่ว้าว และนี่ฮะ โอ้โห นี่แหละครับคือ four bedroom pool villa นะครับ หลังใหญ่ที่สุดหลังเดียวของ V Villa ภูเก็ตนะครับ ถ้าเราหันหน้าออกทะเลนะครับ ให้สระน้ำตรงกลางใหญ่ๆเนี่ยเป็น center ของห้องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพาไปเจาะทีละห้องว่ามันพิเศษยังไง เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกห้องทุกประตูนะครับ จะมีสัญลักษณ์นี้ไว้นะครับ Guarantee Clean and Sanitize นะครับ ฆ่าเชื้อสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มาตรฐานสุดยอดมาก ว้าว นี่คือห้องนอนแรกนะ เปิดมาเนี่ยก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ตรงกลาง และข้างหน้าคือ ocean view ทั้งหมดนะครับ พร้อมกับเรือยอชท์ที่จอดเรียงรายอยู่นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าห้องนี้ยังไม่ใช่ Master Bedroom <laughs> นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ เปิดเลยนะ โอ้โห ถ้าสมมุติว่าได้ห้องที่มันเปิดมารับทะเลเต็มๆแบบนี้นะ ผมจะไม่ชอบอยู่ในห้องเลย ผมจะชอบเปิดกว้างๆ ซึ่งห้องนี้นะครับดีไซน์มานะจะสังเกตว่าเพดานจะสูงมากๆนะครับ มันทำให้มองวิวออกมานะมันกว้างแบบมิติคือดีมากๆจริงๆ รู้สึกดีไหมลูกที่ได้มาแบบเนี้ย
ดีใจ
อยากกลับบ้านไหม
ไม่อะ
อ้าว ไม่อยากกลับบ้านเลยนี่เพิ่งมาถึงเองนะ
อยู่กี่วันดีตรงนี้
ยี่สิบห้าวันเลย
นี่นะครับ พอมาถึงห้องน้ำห้องน้ำคือเป็นหินอ่อนทั้งห้องนะครับ มีอ่างขนาดใหญ่ลงไปเลย ดูดิ bathtub เนี่ยขนาดใหญ่ลงมาได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
เจ้าเป็ดน้อย
แล้วก็มีเจ้าเป็ดน้อยด้วย <laughs> ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างมือแบบคู่นะครับ ก็จะเป็นอ่างหินอ่อน โอ้โห และแยกมาก็จะเป็นรู้ว่าเปิดเหมือนที่บ้านไหม นี่ และสังเกตดีๆ ทุกที่ผมชอบจริงๆนะ จะมีตรานี้แปะไว้ว่าเฮ้ยคลีนเรียบร้อยฆ่าเชื้อเรียบร้อย และเอาจริงนะ กระจกบานนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาใหญ่ขนาดนี้ เวลาเราส่องตัวเองมันส่องได้ตั้งแต่หัวจดเท้าไม่พอ วิวข้างหลังคือเป็นแบบ ocean view ทั้งหมดอะฝั่งนี้มาอีกอีกบานหนึ่ง ย้ำอีกครั้งครับ นี่ยังไม่ใช่ห้องนอน Master Bedroom และตรงนี้นะครับก็เป็นแผงราวทั้งแผงครับ และช่องเก็บของคือเยอะมาก ลงมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่คือวิลล่าเดียวนะ ผ่าน master bedroom ผ่านห้องนั่งเล่นมาเสร็จมาเจอห้องนอนที่สามนะครับ นี่นะครับ ทุกห้องจะแปะตราไว้ว่าฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับ เปิดปุ๊บแล้วมันแอร์ฉ่ำและกลิ่นมันหอมน่านอนมากทุกห้องจริงๆ โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว นี่ห้องนอนที่สามเหรอทำไมห้องน้ำมันอลังการขนาดนี้เนี่ย อ่างคือก็จะได้ไซส์เดียวกันนะครับ ห้องน้ำข้างในก็เหมือนกัน สเปคทุกอย่างคือใส่ไว้ให้แบบไม่ต้องน้อยหน้า บางอย่างจะเล็กลงนิดเดียวนะ แต่ก็ถือว่าแบบโอเคเลยอะ ซีลไว้เป็นอย่างดี นี่ ทุกอย่างฮะซีลไว้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงนี้นะครับจะสามารถเดินออกไปเนี่ยจะเป็นลานกว้างๆเรียกว่าเป็นลานอเนกประสงค์ก็ได้ เดี๋ยวพาไปดู โอ้โห ไปทางไหนก่อนดีแล้วเนี่ย ทางนี้ออกไประเบียง ทางนู้นออกไปห้อง อ่ะ ผมว่าไปห้องก่อนดีกว่า เฮ้แก daddy หายไปในวิลล่า daddy หายไปในวิลล่า หากันไม่เจอ
แม่บอกว่า daddy อยู่ไหน
อืม ไป มาอีกแล้วครับ ซีลไว้ทุกห้องจริงๆ และเปิดมาอย่างที่บอก เย็นฉ่ำและกลิ่นหอม หอมไหม
หอม
โอ้โห นี่เจิมทุกห้อง เจิมทุกห้องเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้ข้อดีก็คือจะมีลานระเบียงโล่งๆสำหรับใครที่แบบอยากได้แบบโซนส่วนตัว อ่า นี่ไง ห้องนี้คือห้องนอนผมขอนับว่าเป็นเบอร์สี่แล้วกันนะ อยากจะจัดอะไรเป็นส่วนตัวก็ได้นะฮะ บางคนบอกว่าเบื่อเรื่องบนเตียงมาที่ระเบียงก็ได้ เฮ้ย กินข้าว เฮ้ย ผมแบบทึ่งจริงๆกับห้องน้ำเขาเนี่ย เดินมาปั๊บอย่างแรกนะ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็สติ๊กเกอร์ ตัวแบบนี้คือตัวเป็นแสนนะ ใส่ไว้ในทุกห้อง และอ่างห้องนี้เนื่องจากอยู่ข้างล่าง และก็จะส่วนตัวมากๆนะครับ ก็เลยจะเป็นอ่างแบบที่ Open Air สามารถชมวิวชมทะเลไปด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคืออะไรรู้ไหม ถ้าสังเกตดีๆนะ ทั้งสี่ห้องนอนน่ะมีเครื่องชั่งน้ำหนักของตัวเอง เอาจริงๆ ไม่ใช่กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าน้ำหนักตัวเราเท่าไหร่นะ แต่เพื่อความสะดวกสบายนะครับว่ากระเป๋าสัมภาระกี่กิโล บางทีเรามาอยู่นานๆ ซื้อของฝากซื้อนู่นซื้อนี้ อัดเข้าไปกระเป๋าน้ำหนักเกินหรือเปล่า และก็มาถึงห้อง Master Bedroom ครับ นี่เช่นเคยนะฮะ ตีตรากันก่อนเข้าฆ่าเชื้อเรียบร้อยสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือห้อง Master Bedroom คือห้องนี้เนี่ยเราจะได้วิวเต็มที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่าตรงนี้นะครับจะเป็นแผงกระจกขนาดใหญ่ทั้งหมดนะครับ และฝั่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผงกระจกที่หันออกไปทางสระว่ายน้ำแล้วก็ส่วนกลางของห้องทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอ่าวหนึ่งนะครับที่เราหันหน้าไปฝั่งนู้นด้วย ก็จะได้วิวที่เต็มสุดๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ยจันเฮ้ยนี่คือเขาเรียกว่า wash stand นี่เลย ตรงนี้ถือว่าเป็น detail เล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ผมถือว่าสำคัญนะสำหรับหลายๆคนนะที่แบบรักนาฬิกาเหมือนผมเนี่ย คือมี wash stand ให้ ตรงนี้ก็เป็นพวกจิวเวลรี่อะไรต่างๆ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อ้าว สรุปลืมนาฬิกา ขากลับเนี่ยต้องระวังเลยนะฮะ
ขี้ลืมด้วย
ลืม คือเอาจริงๆนะผมบอกเลยว่าโรงแรมระดับเนี้ยเราลืมอะไรไว้นะ เขาส่งคืนฮะ
ลองไหมล่ะทริปนี้ เอา ลองลองระบบ
ลองลองอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวเอาเป็นนาฬิกากาเนสแทน ให้ดูตรงนี้ทุกห้องของที่นี่นะครับ ทั้งสี่ห้องนอนนะ ให้ไดเป็นไดสันนะครับ สุขภัณฑ์เป็นสุขภัณฑ์อัจฉริยะ ไดเป็นไดสัน ทุกอย่างคือแบบเนี้ยบ หรือแม้แต่ผ้าบุนะครับ ที่เป็นผ้าไหมในแต่ละห้องเป็นผ้าไหมของจิมทอมสันทั้งหมด หินอ่อนเป็นหินอ่อนอิตาลีทุกห้อง
Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope.
ส่วนฟังก์ชันของห้องน้ำห้องนี้นะครับ เขาทำแปลนให้มันเป็นแบบเดินทะลุกันหมด สังเกตทุกห้องนะ จะเดินเข้าเดินออกแบบนี้ ก็จะเป็นอ่างขนาดใหญ่มี shower พร้อมกับ rain shower ห้องน้ำหินอ่อน คล้ายๆกัน แต่แต่ผมเห็นอีกแล้ว <laughs> ถ้าเป็นห้องสวีทนะครับ ระดับนี้ส่วนใหญ่เขาจะมากับผลิตภัณฑ์นะครับ แบรนด์เนมดังๆอ่ะ ซึ่งนี่ก็คือ Hermes มาต่อกันที่ living room นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนแบบโถงใหญ่ ๆ อยู่ตรงกลาง และข้างหน้าเราเนี่ยก็คือ center เป็น ocean ทั้งหมด อลังจริงๆ
เฮ้ย และลองดูดิ นี่คือชุดตรงโต๊ะอาหารนะครับ เก้าอี้เขาใช้เฟนดินะ ตัวหนึ่งเนี่ยคร่าวๆนะ น่าจะมีประมาณ สองแสน และเนี่ยทั้งเซ็ตอะเฉพาะเก้าอี้ก็ต้องมีล้านกว่าบาท
นี่ก็เซตที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นแบบมีทั้งของคาวของหวาน smoked salmon มาการองนะฮะ อ้าวมาต่อกันที่ฝั่งนี้นะครับห้องนั่งเล่นนี่ใหญ่มากโอ้มีดอกไม้สดเตรียมมาให้ด้วยอ่ะว้าว สวยมากขอบคุณมากนะครับซึ่งผมบอกเลยนะฮะถ้าใครที่ชอบหินอ่อนนะ หินตัวนี้นะครับ เป็นหินที่แพงมากๆตอนผมแต่งบ้านเนี่ยผมรู้เลยว่าตารางเมตรหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นนะซึ่งผมชอบอะไรรู้ไหมจริงๆอาจจะดูเป็นเรื่องผิวเผินนะแต่หินนี้สวยจริงๆและแมทช์กับพรม เฮ้ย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  ดูดูผมก็สงสัยว่าเดินเข้ามาตรงนี้มันจะเป็นห้องอะไร ห้องนี้เหมือนห้องที่อยู่ในช็อปแบรนด์เนมหรือไม่ก็ห้องน้ำที่ใหญ่ระดับแบบล็อบบี้โรงแรมใช้อ่ะเนี่ย อ่ะดูปั๊บอีกแล้ว นี่อะไรอีกเนี่ยผมเริ่มสับสนแล้วนะฮะ อ๋อ เฮ้ยตรงนี้นะก็จะเป็นการออกแบบที่ดีมากๆนะครับสมมติว่าลงมาจากข้างล่างครอบครัวหรือว่าแขกเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่ทางนู้นนะครับ service ก็สามารถเข้าประตูหลังเป็น service มาตรงนี้แล้วก็จะมาจัดเรียงเครื่องดื่มหรือว่าอาหารในโต๊ะอาหารตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเวลาส่วนตัวของแขก ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนที่สามารถนั่งได้จะสี่คนหกคนนะครับแยกมาอีกหนึ่งกลุ่มก็ได้เด็กๆก็สามารถมีโซนเล่นของตัวเองระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ย หันไปตรงนั้นมีอีกหนึ่งโซนให้นั่งเล่น ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่จะแยกกันทำอะไรกันมันได้หมดเลยนะและหลังนี้นะผมบอกเลยนะครับว่าลมเนี่ยโฟลว์ตลอดนะครับเย็นทั้งวันคือดีจริงๆ ก่อนนอนนะฮะถ่ายให้ดู นี่คือชุดนอนของโรงแรมนะครับ V Villa ปกตินะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดคลุมอาบน้ำนะหรือว่า bathrobe ทุกโรงแรมมีอยู่แล้ว แต่ชุดนอนเนี่ยไม่ค่อยปกตินะฮะ ทุกห้องนะครับในวิลล่าจะมีชุดนอนให้ด้วยใส่มาก็จะเป็นอย่างนี้เออนี่ เอาง่ายๆมีหมดครบทุกอย่างยันชุดนอน
Shit like it's tighter than facts. Keep my shit light. Ay, ay, oh. Teeth on my brain. You like to put it up. Shawty came through. She like a big nut. On a nice face. I call her baby face. That shit was R and B. Don't forget the bass. Yeah, shawty Like the way I talk. She like the way I sing, the way I fuck. Yeah, shawty like a piece of chalk. Before I write, I like to break her.
Good morning มาแล้วเช้านี้นะครับ V Villa Phuket โอ้โห เต็มเต็มจริงๆ ห้องนี้ ตื่นมาแล้วนะครับ นี่ ใส่ชุดนอนของ V Villa เลยนะ <laughs> อาหารเช้าก็พร้อมแล้วนะ จริง ๆ อาหารเช้าเนี่ยเสิร์ฟที่นี่ก็ได้ จะ floating มาเลยก็ได้ จะเสิร์ฟที่ห้องอาหารส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่เขาบอกว่าไลน์บุฟเฟ่ที่ breakfast ของเขาไม่ธรรมดา ถึงแม้ว่าแขกจะน้อยแต่ของเต็มๆ เชิญคุณแดนนี่ไปพิสูจน์ อ้าว ไปกัน
อาหารเช้าหลักๆของที่นี่นะครับ สิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือ homemade yogurt ซึ่งโรงแรม ห้า ดาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็น homemade yogurt แต่ที่เนี่ยเขาจะมาใส่เครื่องแบบ blend แล้วก็ปั่นมันทำให้ตัวเนื้อของโยเกิร์ตเนี่ยมันนุ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้แนะนำแล้วก็ตรงนี้นะครับ cold cut กับ cheese station ปกติโรงแรมเนี่ยห้าดาวไม่ ห้า ดาว หรือว่าแบบ Luxury ไม่ Luxury นะ จะวัดกันตรงที่ cold cut กับชีสนะครับ เสิร์ฟเยอะขนาดไหน เสิร์ฟของดีขนาดไหน เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็น cost ที่สูงกว่าพวกอ่าอย่างไข่หรือว่าแบบอย่างแฮมอย่างไส้กรอก ซึ่งเอาจริงๆลองมาดู ชีสนะครับเขาก็เสิร์ฟเต็มที่ ตรงนี้คือบุฟเฟ่นะ ใครที่ชอบกินพวกนี้นะครับ เต็มที่ได้เลย หลายโรงแรมที่เราไป สิบ โมงเก็บละเก็บละ แต่ที่นี่คือเขาบอกว่าถ้ายังมีแขกนั่งอยู่ไลน์บุฟเฟ่จะไม่มีการเก็บนะครับ นอกจากไลน์บุฟเฟ่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เราสามารถสั่งเป็น à la carte จากเมนูแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่งได้ไม่จำกัด บุฟเฟ่เขาไม่ธรรมดาจริงๆ มาถึง โอ้โห คือการที่เขาเสิร์ฟแชมเปญหรือว่าแบบ sparkling wine หรือ prosecco ตอนเช้าๆเนี่ยนะ มันถือว่าแบบ light up ให้ความสดชื่นมันบังเกิดอีกครั้งหนึ่ง คือเครื่องดื่มพวกนี้เอาจริงนะ มันไม่ได้เป็นเครื่องดื่มเพื่อความมึนเมา มันจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อแบบเรียก taste หรือว่าแบบเปิดต่อมรับรสนะครับ ถามว่ากินตอนเช้าได้ไหมได้ แต่อย่ากินเยอะเกินไปแล้วกัน แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกเลยว่า ไม่เคยเห็น line breakfast ตอนเช้า เสิร์ฟวอดก้า และแถมตั้งไว้เป็นขวดนะครับ เป็นพรีเมียมวอดก้าจากฝรั่งเศส มาถึงเราก็ต้องลองป่ะ ใช่ป่ะ เนี่ยลองไปแล้วอันนี้ขึ้นมาก่อน ลองไปก่อนแล้ว กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะฮะตอนเช้า นี่นะครับ เอาให้เข้ากันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเกลือ แล้วก็จะสังเกตนะครับ Bloody Mary เนี่ยจะใส่พวกเครื่องเทศลงไปเหมือนอาหารเลยอะแต่เอามาทำค็อกเทล Bloody Mary เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นค็อกเทลแก้แฮงก์สำหรับใครที่หนักๆมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องมีให้กับ breakfast เฮ้ย ตื่นเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะฮะ อันนี้ไม่พูดไม่ได้ นี่คือชานะครับ เป็นออร์แกนิกธรรมชาติทั้งหมดนะฮะ ก็อยู่ในไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้า จะสั่งตัวไหนก็ได้ แถมถ้าใครอยากจะมานั่งเป็น afternoon tea ก็สามารถสั่งได้จากตรงนี้ทั้งหมดนะครับ โหหอม ตัวนี้หอมมาก คาโมไมล์ เป็นชาแบบไว้ relax นะฮะ และสำหรับทริปนี้นะฮะ ผมได้ลองตัวนี้นะครับ ด็อกเตอร์ C Sport Tooth Mousse นะฮะ เป็นมูสนุ่มๆนะครับ มันสามารถแก้ปัญหาที่มันรำคาญใจตลอดก็คืออะไรรู้ไหมเสียวฟันให้ใช้อันนี้นะฮะ นี่ ผมจะทำให้ดู วิธีการคือง่ายมากๆนะครับ เนี่ยเอาแค่นี้นะ จริงๆ แค่นี้เลย ช่วยลดอาการเสียวฟันนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับในช่องปาก รวมถึงใครนะครับที่แบบมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปากแห้ง นี่ช่วยได้หลอดเดียวจบเลยนะครับ ของ ด็อกเตอร์ C นะครับ เดี๋ยวผมฝาก contact ไว้ให้นะครับ ดีจริง เออแถมสดชื่นด้วย เฮ้ย
Now that I'm looking back, I can see all the signs. I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had afforded, just like a void, but
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพักที่นี่นะ เช็คอิน เช็คเอาท์ก็คือตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีเครื่องมาให้รูดตรงนี้เลย <laughs> อ้าวมีบัญชีโอนก็ได้เหมือนกันอ่ะโอนก็ได้เหมือนกันนะครับ คือ private มากๆ ไม่ต้องไปเจอผู้คนไม่ต้องไปอะไรเลย มาถึงเข้าวิลล่าส่วนตัวได้ ขากลับเช็คเอาท์ก็เช็คเอาท์จากวิลล่าส่วนตัว นี่แหละคือการที่ V Villa ภูเก็ตนะครับ ตอบโจทย์ให้จริงๆ สุดยอด เรียบร้อยนะฮะกับทริปนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นทริปที่ประทับใจมากๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยติดต่อกับโรงแรมโดยตรงได้เลยนะครับ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นที่แบบดีมากๆนะครับ ราคาเนี่ยตอนนี้บางห้องนะลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ เพราะว่าเกาะเพิ่งเปิดนะครับ แล้วก็เช็คเรื่องมาตรการนะครับในการเข้าจังหวัดภูเก็ตแล้วกันนะอ่ะผมรู้เลยว่า ต้องมีคนถามว่าห้องเนี้ยถ้าอยากจะมาราคาเท่าไหร่ ราคาเต็มเนี่ยเกือบเกือบ สามแสน ต่อหนึ่งคืน แต่โปรโมชั่นช่วงนี้ลองถามโรงแรมดู เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคุณมาดูตอนไหน ถ้าจะเข้ามาพักจริง ๆ นะครับ ลองสอบถามโรงแรมดูแล้วก็บอกว่าขอ rate พิเศษจากแดนเนรมิตก็ได้ นี่ แอบกระซิบให้ ประทับใจจริง ๆ แล้วก็ครอบครัวมีความสุขมากกับ V Villa ภูเก็ตนะครับในทริปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ